ที่นอนพารา นอนไม่เคยสบายเลยนะครับ ปวดหลังปวดกระดูก ดูครับ นี่ครับที่นอนพาราครับ ฟังเสียงพาราครับ จริงหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูที่นอนพาราว่า ที่นอนปวดหลังมาหลายปีจนพับเก็บไว้เนี่ย ดูข้างในมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างล่าง นี่ครับที่นอนราคา ห้าพัน นะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงดีผ่ามาเห็นแบบนี้ ไม่รู้จะพูดยังไงดีครับ เขาบอกว่าที่นอนพารา นอนปวดหลังมา หลายปี จนเลิกนอนนะครับ ผมก็สงสัยเอ๊ะว่าที่นอนพาราทำไมมันเบาแล้วมันแข็งแข็งทื่อๆอย่างนี้ เพราะว่าผมเคยยกที่นอนพาราตามโรงแรมเนี่ยครับ มันมันไม่ใช่น้ำหนักแบบนี้นะที่นอนพารามันหนักมากนะครับ เนี่ยเปิดออกมาก็ดูมีแต่โฟมนะครับ ตอนซื้อเขาบอกว่าที่นอนพาที่นอนพารานะครับที่นอนยางพารานะครับ แต่ว่า พอซื้อมาเนี่ยวันนี้มาหลายปีครับก็หลายปีวันนี้จึงแกะดูนะครับว่านอนแล้วทำไมมันปวดหลังนะครับ นี่ขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวกับ นี่ครับ ขุยมะพร้าวกับกระดาษลังครับ หลอกกันชัดๆ <laughs> ไม่เป็นไรเราโง่เองนะครับที่ไปซื้อ ข้างในยัดเป็นโฟมแท่งแบบนี้นะครับ เนี่ย ที่ผมนอนนะครับ ที่ผมนอนแล้วปวดเอวคือนอนมาหลายปีนอนหลายปีนี่ครับเห็นไหม โฟมเนี่ย มันยุบนะครับมันทำให้หลังเราโค้งนะครับ นอนไปนานๆปวดหลัง นี่ครับที่นอนพารา เนี่ยดูดิเศษโฟมเป็นแท่งๆเลย นะครับ เนี่ยนอนบนขยะมาหลายปีนะครับมันคือขยะนี่เอง ที่นอนพาราดูครับ
I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
โอ้ย นอนบนโฟม ล้วนๆ
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
ไม่น่ามัน ถึงเจ็บหลัง
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last.
ดูครับ ที่นอนราคา ห้าพัน นะครับทำมาจากเศษโฟมนะครับ นี่ นี่ มันเป็นโฟมเศษนะครับ เนี่ยดูที่ครับเนี่ย เอาให้เราคุณภาพที่ดีหน่อยกว่านี้ก็ไม่ได้เนาะ ให้มันเป็นแท่งเดียวกันหน่อยก็ไม่ได้ เนี่ย เศษทั้งนั้นนะครับ เอามาทำเนี่ย แล้วเวลานอนไปเนี่ยมันยุบนะครับ อ่า ถ้าเป็นแบบนี้แข็งแข็งแบบนี้ยังพอได้หน่อย แต่ว่ามันแข็งบางจุดอะ มันทำให้เราปวดหลัง อ่ะ เดี๋ยวเทนเพื่อดูอีกรอบนึง
I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
ตอนนี้ ยางพารามี แค่นี้
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior.
อ๋อนี่บอกที่เขาเรียกว่าที่นอนยางพารา ยางพารา ยางพารานิดเดียว บางเฉียบ ใช่ ยางพาราจริงด้วย แต่ดูยางพาราเนี่ย บางเฉียบ นอกนั้นก็จะเป็นพวกฟองน้ำกระดาษลังนะครับ <laughs> เออ เป็นพาราของเขาจริงด้วย เราไม่ถูกเขาหลอกแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าราคาเนี้ยรู้สึกว่า ราคานี้ดูเราดูเราได้โฟมมาครึ่งบ้าน โอ้ที่แท้เรานอนบนเศษขยะนี่เอง ถึงได้เจ็บหลัง หลอกกันชัดๆ <laughs> เห็นแล้วขำ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูว่ายางพารามีเยอะขนาดไหนนี่ครับยางพาราเขามีแค่นี้นี่ เหมือนหน้ากระดาษหนังสือพิมพ์นะครับบาง นะครับ เออหนาหน่อยแหละ แต่มันน้อยกว่าสมุดปกแข็งของเด็กนักเรียนนะครับนอกนั้นก็จะเป็นฟองน้ำแล้วก็ ทากาวทับๆให้มันดูนุ่มๆ ด้านล่างก็จะเป็นด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นโฟมแล้วก็กระดาษลัง อ่ะส่วนหน้าที่เรานอนเนี่ยครับ หน้าที่เรานอนก็จะเป็นพวกขุยมะพร้าวนะครับ อันเนี้ยมันต้องเรียกว่าที่นอนขุยมะพร้าวถึงจะถูกนะครับ แต่มาบอกว่าที่นอนยางพาราเนี่ย ไอเราก็ พอซื้อไปนอนก็ปวดหลังครับ แต่ว่านอนไม่ต้องใส่โฟมผมว่าน่าจะดีกว่านะครับ เดี๋ยวทำที่นอนแบบไม่ใส่โฟมดีกว่านะครับแต่นอนได้นะ มันก็ยังนอนดีอยู่เพราะว่ามันมีขุยมะพร้าวอยู่นะครับ อ่ะ วันนี้ก็เปิดเผยเคล็ดลับ การซื้อไอ้ที่นอนนี่หน่อยนะครับ เมื่อก่อนนี้มันเป็นไม้นะครับเป็นไม้แล้วก็มันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นไม้เศษไม้ แต่เนี่ยมาใหม่แล้วมันเป็นเศษโฟมนะครับเมื่อก่อนเป็นเศษไม้แล้วเรามันถักถักถักแต่นั้นมันพันกว่าบาทแต่นี่มันห้าพันมันบอกว่าที่นอนพาราเนี่ยแต่พอเราแกะมาเนี่ยดูที่เนี่ยโฟมมาครึ่งบ้าน
คิดซิคิดซิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิกา คูโบต้า ยา เนี่ยปีถึงไงก็ยอมพลินนี่ เตาตราเตาตราก็คิดซิคิดซิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิกา